ก็มาต่อจากคลิป EP สี่ นะครับ มาใส่ balancer นะครับ balancer หนึ่ง balancer สองนะครับ
ไปนะต่อ อี พี สี่ เลยจ้าเกินไปกี่วะ อันนี้คือมา อี ที เก้าห้า แต่ลูก บ้าง บุญเรียกบอกไอ้จีน่ะเลยบล็อกตรงบอกไปละละ
แล้วก็ล็อกน็อตเบอร์สิบสองนะครับ มาดู mark กันเลยนะครับ นี่ครับ mark หนึ่งจุดกับตรงนี้หนึ่งจุดแล้วก็ เลขสามนี่ก็ หมุนมาให้ได้ ตำแหน่งของ เฟืองสะพานนะครับ ตรงนี้ สองจุด ตรงเพลาข้อเวียง แล้วก็เฟืองสะพานนี่สองจุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลขสามตรงเลขสามนะครับ ตัวนี้ก็หนึ่งจุดเพลาลูกเบี้ยวกับ ข้อเวียงนะครับ ครับจุดข้างบนนี้ เวลาเรา ให้ตรงเฟือง การตั้งเฟืองสะพานนะครับต้องหมุน balancer หนึ่งขึ้นบน balancer สองนี่ ข้างล่างนี่นะครับตำแหน่งข้างล่าง แล้วก็ เลขสามเนี่ย ตรงกัน แล้วก็อันนี้สองจุด แล้วก็เพลาลูกเบี้ยว กับเพลาข้อเวียงนะครับ แล้วก็ตำแหน่งเพลาสตาร์ทนี่ก็ ขึ้นบนแบบนี้นะครับ mark ตามด้วยตุ้มกาวนานะครับ น็อตเบอร์สิบสองตัว แล้วก็ประแกนนี้ทากาวด้วยนะครับประแกน ฝาข้างแล้วก็โอลิงหนึ่งตัวครับ แล้วก็เฟืองสตาร์ทนี่ก็ ใส่ mark ลงล่างนะครับ นี่ครับหน้าตาของปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ของแท้
แม่ตี ไม่แท้แม่ตี
โอลิงด้วยนะครับโอลิงเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ชโลมน้ำมันด้วยนะครับ ปิดฝา ด้วยน็อตเบอร์สิบสามตัว ก็มาใส่ฝาสูบต่อเลยนะครับ เริ่มต้นจาก ประแกนฝาสูบนะครับ รูน้ำมันนะครับ แล้วก็โอลิง ทางเดินน้ำมัน อุปสรรคมืดฮะ <laughs> ไปแจปอนนะครับ ตามด้วยตะเกียบนะครับ สองตัวซ้ายขวา ก็นี่ด้วยนะครับ รอง ตรงวาล์ว ตามด้วยกระเดื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งวาล์วให้ดูนะครับ นี่จังหวะคาย นี่ก็จังหวะ จังหวะดูดนะครับ วาล์วไอดีกดลงคือจังหวะดูด แล้วก็ หมุนอีกรอบครับ คาย ดูด แล้วก็จังหวะอัดนะครับ แล้วมาดูที่ mark นี่นะครับ mark จะมีสองตัวนะครับ ถ้าตัวข้างหน้านี้จังหวะจุดระเบิดนะครับ ถ้าตัว T นี้คือให้ตรงกับ ตรงนี้นะครับ mark ตรง ที่เราจะตั้งวาล์วนะครับ มันจะมีอยู่สองจังหวะ ถ้าเรา ขยับมอเล่ไปหน้าหลังอย่างนี้ ถ้ากระเดื่องวาล์วขยับไปขยับมาก็แสดงว่า overlap นะครับ จังหวะ จังหวะนี้ห้ามตั้งวาล์วนะครับ ถ้าจังหวะนี้ขยับ ล้อช่วยแรงไปหน้าถอยหลัง ถ้า กระเดื่องวาล์วขยับแบบนี้ตั้งวาล์วไม่ได้นะครับ จังหวะที่ถูกต้องก็คือ ง่ายๆก็คือ วาล์ว ไอ ดี กดคือจังหวะดูดนะครับ แล้วก็ ขยับล้อช่วยแรงไปที่ mark ศูนย์ใต้บนนะครับ ที่ mark ตัวนี้ ตัว T นะครับ ตรงนี้ แล้วเราจะมาเริ่มตั้งวาล์วเลยนะครับ นี่นะครับ feeler gauge นะครับ ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ตั้งไว้หนืดๆนะครับ ชิดเกินไปห่างเกินไปก็ไม่ดีนะครับ วาล์วนี่ ตัวนี้ห่างมากเลยครับตัวนี้ นืดๆหน่อยๆนะครับ ตั้งวาล์วเสร็จแล้วก็มาปิดฝาครอบวาล์วนะครับ ประแกน ทากาวให้เรียบร้อย ตามด้วยน็อตเบอร์สิบสามตัว ตามด้วยหัวฉีดนะครับ อย่าลืมประแกนหัวฉีดด้วย นะครับ เติมน้ำนะครับ มาตามด้วยแป๊บแรงดันนะครับ ก่อนจะใส่แป๊บแรงดันก็ไล่น้ำมันออกก่อนนะครับ ขันน็อตก็ต้องล็อกเบอร์สิบเก้าไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้เบอร์สิบเจ็ด เดี๋ยวมันจะหมุนตามนะครับ แล้วก็มาเร่งคันเร่ง ก็หมุนให้ได้น้ำมันฉีดตรงแป๊บแรงดันนี่ก็ล็อกไว้เลยนะครับ น็อตเบอร์สิบเจ็ด เดี๋ยวเราจะให้นายตัวร้ายสตาร์ทเครื่องนะครับ เติมน้ำเติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับ ดูให้ดีนะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับนี่ เดินเบาไว้นิ่มๆนะครับ ก็ทำเครื่องใหม่นี่อย่าเพิ่งอัดนะครับ ต้องเดินเบาไว้ สักระยะหนึ่งครับรันอินไว้ก่อน ตัวนี้ปั๊มหัวฉีดเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนครับพอใช้อยู่ครับปั๊มหัวฉีดเดิม เอาสักหน่อยไหมครับ พี่น้อง เบาเบาเบา แล้วครับ พอแล้ว เดี๋ยวจะใส่ ท่อใส่อันนี้ให้เสร็จนะครับ
เป็นว่าพังเหมือนเดิม ลูกนี่ เราไม่ไปช่วยได้อ่ะติดตามอันนี้แน่
ก็การถ่ายน้ำมันเครื่อง
เฮ้ยเฮ้ยไปไปแรงอ่ะ
ตอนที่เราฟิตเครื่องมาใหม่แบบนี้ก็
เรียนมาไปแรงอ่ะ
ใช้งานอยู่ห้าสิบชั่วโมงแรกนี่ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็
คุณน่ะคุณน่ะแล้วสเกลเล่ง
เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ถ่ายน้ำมันเครื่องตามปกติได้เลยนะครับ
เนี่ยเพื่อ นกลักมาเออเร่ง
แล้วก็จะต้อง run-in ไว้สักพักหนึ่งนะครับนี่ ก่อนส่งมอบให้เจ้าของนะครับ ดูอาการมีน้ำมันเยอะมีอะไรไหม นะครับ ก็คลิปนี้ ก็จะ ต่อเนื่องมาจากคลิปที่ผ่านมา ยาวอยู่ครับเพราะว่าบอกรายละเอียดอย่าง ชัดเจนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือน ของพวกเรานะครับ ก็ ขอบคุณทุก การติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
เลิก